องกันมาแล้วลงกันมาแล้วเอาเบียรคือเบล่ะเดี๋ยวไม่อีกเอาแก๊หนึ่งสามปานี่นไะไอ้บ้าน่ะเดียวเดียวเดียวโอ้เลยเป็นเมื่อย์เบียร์จะสองฝองก็ได้ไปไม่คะเบียร์สองฝ่องสองเอาเบียร์มาเอ๊ะ ซื้อมาอย่างสองป่องแจีเมื่อยกับสองป่องกับพ่อสี่องส่พ่อวะสี่คนสี่คนได้นี่นมามามาเอามาเอามาจะซื้อมาอีกเจ้หกคือบุพเดนีพอโอ้ยอกี่คนเดวี่ยงเสียบไปค่าอีกหเด้ห้ไ่าโอ้ยบุพอเออเด้พอดีมาอาแล้วโอ้ยมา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 พอดีได้นี่นะพอดีเบิร์เบียน่ะเบิรแล้วสองป่อง เบิดแล้วโอ้คือไปแล้วลองคอเนาะสองปองเนาะน้ำก้อนก็มาซื้อไปซื้อน้ำก้อนก่อนปะไรปได้ไปโอ้ยยาพูดม่ค้าน้ำก้อนเดียสองพันสองพันแล้วมั้ยนี่โอ้ขอบใจขอบใจน้ำก้อนมาแล้วน้ำก้อนมาแล้วเอ้าเบียคือเบิอนล่ะเดี๋ยวเอาไม่อีกเอาแกนหนึงสามบานนี้น่าไอ้บ้านะยาพูดยาพูดยาพูดแกนหนึงลืมน้ำก้อนเด้อม่ข้าวเบียแกนหนึงเด้อ น้ำก้อนเพิ่มด้วยเฮ้ยมาเร้วมาแล้วอมันตรงแนวนี้ตัวนแก๊สนึ่งแก๊สนึ่ง้ก้อนเดียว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 เดียไใจพอด้อตู้ตู้สีเข้มฟงไปได้ใจบาแล้วฮะบมละเอียดเยเดี๋ยวนี้นะไปได้ใจล้วันนี้หน่อยโอ้โหแลตูดกอดไป